สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะมานำเสนอ เทคนิคดีๆนะครับ ในการ เช็ดกระจก ที่มีคราบฝังแน่น ฝังลึกอยู่นะครับ อย่างเช่นจุดนี้นะครับน่าจะเป็นรอย ของมันหรือเป็นดินน้ำมันอะไรนะครับ ติด คือติดแล้วก็ติดฝังลึกเข้าไปข้างในเลยนะครับ เราจะใช้ผ้าเช็ด ไม่ออกนะครับ เห็นไหมครับ เช็ดไม่ออกนะครับ เพราะว่าคราบฝังลึกนะครับ แล้วก็จะ ใช้วิธีนี้ครับ โดยงบประมาณ สิบห้าบาทนะครับ ก็สามารถขจัดคราบที่ฝังลึกใน กระจกรถยนต์ได้ดีเลยนะครับ แล้วก็เราทำการเช็ดกระจกแล้วทำให้กระจกใสวิ้งเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็มีนะครับ นี่นะครับเป็น ฟองน้ำนะครับ แล้วก็พระเอกของเราก็คือน้ำส้มสายชูนะครับ ที่ ขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ก็ขวดนี้ก็สิบห้าบาทนะครับ ก็จะขจัดคราบฝังลึกในกระจกนะครับ แล้วเราก็เอาไปเช็ดกระจกรถยนต์ได้นะครับ เพื่อให้ กระจกของเราเงางามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า เขาจะเช็ดออกดีขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เทไปแค่นี้ก่อนนะครับ ไม่ต้องไปเทมากนะครับ จากที่คราบ เป็นรอยฝังลึกนะครับ แล้วเราจะใช้น้ำส้มสายชูนะครับ เช็ดนะครับ นี่ครับก็เห็นไหมครับคราบก็ จากที่เราคาบเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ ออกแบบง่ายดายเลยนะครับ เราก็จะเช็ดทั้งบานเลยนะครับ เพื่อความ สะอาดของเขานะครับ นี่ครับไม่มีรอยคราบแล้วนะครับ ก็อันไหนที่ติดแน่นลึกแล้วก็ ออกแรง ขัดนะครับ แล้วก็เช็ดออกด้วยผ้า แห้งเรานะครับ ตอนนี้ก็ ออกเกือบหมดแล้วนะครับ ก็เหลือตรงนี้อยู่นะครับ เดี๋ยว นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเช็ดใหม่นะครับ นี่นะครับ ออกแบบ ง่ายดายเลยนะครับ ก็ไม่ต้องไปซื้อน้ำยานะครับ เพราะเราไม่ได้ใช้เป็นประจำนะครับ ถ้าสกปรก แล้วก็ ใช้ครั้งหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีอีกคราบหนึ่งนะครับ นี่ครับ ถ้าฝังลึกเราก็ ออกแรงขัดหน่อยนะครับ นี่ครับก็เหลืออีกนะครับ นี่ครับออกแรงขัดนะครับ ออกแน่นอนเลยนะครับ ถ้าเป็นคราบนะครับ ก็จะออกหมดนะครับ จะฝังลึกแค่ไหนก็ เจอน้ำส้มสายชูไปแล้ว ออกหมดเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวก็จะเช็ดตามด้วยผ้าแห้งอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเทคนิคดีๆมาแนะนำเพื่อนๆ ในการ ขจัดคราบฝังแน่นในกระจกรถยนต์นะครับด้วยน้ำส้มสายชูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องธนวัฒน์ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ